นี่ นะนี่แหละเขาเรียกว่าสันดานมันก็เลยนะครับเล่าเรื่องผิดๆให้ทีมทนายเขาฟังนะครับเออมันก็อยากจะมันคิดว่านะครับทนายเขาจะเอาคำพูดของมันเนี่ยไปสู้ในชั้นศาล นะครับ มันไม่คิดว่าฝั่งนู้นเขาจะหาหลักฐานได้มันจะเอาหลักฐานที่ไหนมามันป้องกันทุกอย่างแล้วนะครับท้ายที่สุดแล้วเป็นไงเส้นผมมันเมียมันไปอยู่บนเขานะครับแล้วเส้นผมน้องบนเขาเนี่ยเสือกมาตกอยู่ในรถมันแล้วยังไงล่ะครับต่อไปในวันข้างหน้ามันจะแก้ไขนะครับเอ่อมันจะนะครับแก้ตัวนะครับถูถูไถไถนะครับว่าเขาใส่ร้ายป้ายสีนะครับเออว่าเขามาเอาหลักฐานนะโดยมิชอบนะครับเออมาได้หลักฐานไปโดยมิชอบนะครับไม่มีใบหมายค้นอย่างนี้มันแก้ไม่ขึ้น นะครับแก้ไม่ขึ้น นะครับแม้กระทั่งคดีป่าไม้เนี่ยก็จะเลยบอกว่าเมียเขาไม่เข้าใจกันนะครับ <laughs> ว้าอ่าอ่า อีนะครับมันก็จริงอย่างว่านะครับ ไม่ต้องขายลุงอะเก็บไว้ขายให้ผมนะครับใส่พุดดีนนะครับนะเออนะครับดีจ้านะครับคุณครูจุติมาพรนะครับสวัสดีสนมเป็ดน้อยนะครับสนมสามดอกสวัสดีค่ะนะครับ <coughs> นี่แหละครับเขาเรียกนะครับเออเขาเรียกกลุ่มคนประเภทพวกนี้นะครับว่านะครับ นะครับเขา นะครับคนเนรคุณนะครับเนรคุณพูดไม่เป็นความจริงเห็นไหมแม้แต่ทนายเนี่ยนะครับทนายตาติงหนงหัวล้นมากๆเนี่ยนะครับเห็นไหมล่ะเออ นะนี่เป็นไงเขาพูดไม่เป็นความจริงแล้วมันก็แพ้สิครับมันจะไปเหลืออะไรนะครับ เออก่อนที่จะไปไปถึงนู่นก็คุยกับทนายเขาสินะครับว่าที่ตรงนี้ผมไม่มีใบโฉนดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็อธิบายให้เขาฟังแล้วจะไปสู้เนี่ยนะครับไปสู้เพื่ออะไรนะครับคุณจะไปสู้ตรงไหนจะไปสู้บอกว่านะครับที่เท่าแมวดิ้นตายนี่มันไม่ได้ นะครับเออผมไม่มีที่นี่มันไม่ได้ นะครับที่เท่าแมวดิ้นตรงดิ้นตายเนี่ยของคุณก็ต้องไปขอเขาก่อนสินะครับ เห็นไหมล่ะเออนั่นแหละไปสู้เรื่องอะไรล่ะครับทีนี้นะครับ เออไปแล้วก็ไปอะไรนะเออไปนะครับไปถมที่นะครับไปถมที่เนี่ยนะครับไม่เคยปรึกษาใครสักคนเลยนะครับไปสร้าง สิ่งก่อสร้างนะครับที่ของหลวงนะครับแม้แต่ตารางวาเดียวนะครับนะครับมันก็ยังเป็นของหลวงนะครับเหมือนกับเสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้าต้นเดียวนะครับมันก็เป็นของหลวงอยู่นั่นแหละนะครับคุณอย่าไปบอกว่าคุณซื้อมานะครับนะคุณจะไปบอกว่าคุณซื้อมา นะครับ เออ นะครับคุณจะไปบอกว่าคุณซื้อมานะครับเสานี้มันได้ฟรีนะครับคุณลองไปดูนะครับลองไปดูได้เลยนะครับเสานี้เป็นของฟรีนะครับหลวงเขาปักไว้ให้ใกล้บ้านคุณที่สุดนะครับเห็นไหมเขาไม่อยากจะเดินสายคุณเดินสายไฟยาวนะครับที่จริงเขาจะข้ามไปอีกทีนู่นนะครับนู่นแหละก็ลงมุมบ้านคุณนู่นน่ะมุมบ้านอีกมุมหนึ่งอ่ะนะครับแต่มันต้องเดินดึงสายย้อนกลับมาไงมันไกล นะครับ นะครับเสาไฟฟ้าของหลวงนะครับเขาเรียกว่าถ้าไม่เกินนะครับถ้าปักมาแล้วมันไม่เกินนะครับมันไม่เกินร้อยนะครับมันเขาเรียกว่ามันไม่เกินเท่าไหร่อ่ะนะครับร้อยสี่สิบเมตรนะครับ อันนั้นนะก็ยังไม่ถึงร้อยเมตรยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงห้าสิบเมตรเลยนะครับ นะครับเสาไฟฟ้าของหลวงนะครับเเขาจะวางปักหม้อนะครับเห็นไหมล่ะนะครับหม้อมันก็ใกล้ๆนะเห็นไหมหม้อหม้อหม้อไฟฟ้าหม้อของหลวงอ่ะนะครับก็ติดติดบ้านจำเลยเลยนะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละ นั่นแหละนะครับเสาตรงนั้นแหละที่มีหม้อไฟอยู่นั่นแหละนั่นเสาหลวงนะครับถ้าก็เลยไปเนี่ยก็คือเขาไม่อยากจะให้ไปไกลนะครับเขาคงคิดว่าอีกนานนะครับที่จะดึงสายไฟต่อไปนะครับข้ามคลองไปอีกหลังหนึ่งบ้านฝั่งโน้นนะครับคงต้องใช้ระยะเวลาอีกหลายสิบปีนะครับอาจจะเป็นสิบปีก็ได้ที่ฝั่งตรงข้ามของของคลองห้วยบุงนะครับจะมีบ้านนะครับนั่นแหละเขาเลยก็เออนะครับปักลงตรงหน้าบ้านคุณมันใกล้ที่สุดนะครับแล้วคุณก็มาโมเมนะครับว่าเป็นเสาบ้านของคุณ นะครับไอ้คนพวกนี้นะครับเออ นะครับเขาเรียกว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคานะครับตอนนั้นนะครับโหนะครับไม่มีปากมีเสียงอะไรกับเขาหรอกนะครับเออพอได้ไปแล้วเป็นยังไงล่ะครับ เห็นไหมพอได้ไปแล้วนะครับปีกกล้าขาแข็งแล้วก็โอ้ยไอ้พวกนี้นะครับนี่แหละนะครับถ้าใครนะครับไปสนับสนุนมันในวันข้างหน้าท่านจะพบวิบัติกับความชิบหายทั้งนั้นจริงๆนะ